ดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พัชชาเอาช่อแม่บายศรีมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้คือช่อแม่บายศรีประยุกต์นะคะ สีจะเป็นสีโอรสพี่น้องจ๋าสีโอรสเด้อค่ะ การเข้าช่อแม่บายศรีประยุกต์หลายๆคนเข้าปิ่นแล้วจ้ะแต่เข้าในใดให้แน่นให้สวยให้อวบให้อ้วนเนาะพี่น้องเนาะ การเข้าแม่บายศรีให้อวบให้อ้วนให้แน่นให้สวยนี่บ่ได้แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พัชชาแก้แล้วแก้อีกแล้วยังบ่ได้ดังใจก็แก้พอดีลูกค้าเพิ่นจะสั่งไปประกอบเองนะคะ เป็นงานบวชอันนี้พัชชาเลือกสีเองเพิ่นอยากได้สีชมพูแหละแต่พัชชาแนะนำว่าเอาเป็นโอรสดีไหมว่าซันโอรสน่ะสวยนะ คุณแม่ว่าซันเป็นสีที่แปลกใหม่เนาะค่ะ เป็นชมพูอมส้มนิดๆนะพี่น้องจ๋าแต่ในกล้องกะ สีกับสีเพี้ยนจากสีจริงอยู่จ้ะสีจริงสวยมากบอกเลยพี่น้องจ๋าสีโอรสสวยมากค่ะ ล่าสุดพัชชาบอกสีโอรสสวยมากริบบิ้นสีโอรสไม่เหลือเลยพี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาชมนำกันค่ะวิธีเข้าช่อเข้าในใดให้อวบอ้วนแหละค่ะแน่นแบบนี้เนาะจ้ะ การที่เราจะเข้าช่อแม่บายศรีใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแม่สิบเจ็ดเด้อที่พัชชาให้เบิ่งนะพัชชาจะใช้ลวดสองเส้นค่ะเป็นลวดเบอร์สิบแปดอันนี้ม้วนนิ้วเอกหรือว่านิ้วนิ้วยอดเนาะจ้ะใส่ลวดลงไปเลยสองเส้นค่ะเป็นอย่างจังใส่สองเส้นใส่เส้นเดียวได้บ่ได้คือกันจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วแต่มากเลยแต่พัชชาใส่สองเส้นเพราะว่าพัชชาอยากให้ชิ้นงานออกมาแล้วแข็งแรงนะพี่น้องจ๋าอืมแข็งแรง หลังจากนั้นกับเปียยอด เปียยอดนี่บางคนก็มักยาวแต่สำหรับพัชชานี่บ่มักอืม เฮ็ดให้ลูกค้าอยู่ถูกใจลูกค้าแล้วก็ต้องถูกใจพัชชานำคำบ่ถูกใจพัชชานี่ก็ ยากยากคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่แม่นว่าเฮ็ดตามใจเจ้าของได้พี่น้องเอ้ยตามใจลูกค้านั่นแหละเวลาเฮ็ดก็ได้แต่ว่า ยาวหลายมันบ่งามหั้นนะลูกค้าเพิ่นว่าพัชชาเฮ็ดออกมาแล้วงามก็เอาตามพัชชาเลยที่พัชชาคิดว่างามเนาะเล็บก็สิดำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปโฟกัสใส่เด้อเฮ็ดกับงานใบตองนี่เล็บขี้ร้ายแฮงดาหลีได้อพี่น้องเอ้ย เปียลงมาก่อนจ้ะเปียตัวนี้พัชชาจะเปียเก้าจ้ะ เปียเก้าเนาะอันนี้จะเป็นแม่สิบเจ็ดพี่น้องจ้ะแม่สิบเจ็ดเพิ่นจะเอาไว้ชั้นแรกนะคะ เป็นบายศรีประยุกต์เอาไปแล้วก็ประกอบเลยบ่ต้องไปหาดอกไม้พี่น้องถ้างานสวยปุ๊บบ่ต้องใส่ดอกไม้อย่างหลายอืมเสียบดอกไม้ใส่แต่ยอดแม่บายศรีได้ยาเลยค่ะ เพราะว่าสวยอยู่แล้ว ชิ้นงานออกมาสวยแล้วก็ประกอบออกมาสวยก็คือจบ เนาะถ้าประกอบออกมาบ่สวยนี่ก็ยากยากคือกันนะพี่น้องเอ้ยพัชชาก็ขึ้นนำเฮ็ดให้ลูกค้าแต่ละคนนี่พัชชาขึ้นนำตอนประกอบเพิ่นสิประกอบได้บ่เพิ่นสิเฮ็ดได้บ่ย้านเฮ็ดออกมาแล้วบ่สวยหั้นนะขึ้นไปเบิดได้บัดนี้พอประกอบออกมาบ่สวยก็สิมาโทษว่างานเฮาบ่สวยได้บัดนี้พี่น้องมันเป็นแนวนั้นได้อืม เฮาเราบ่อยากให้เป็นแนวนั้นอยากให้เพิ่นประกอบออกมาให้สวยเป๊ะปะอลังโลดหั้นนะพี่น้องจ๋าเปลี่ยนลงมาก่อนโอ้ยขิวน้ำมันเด้ น้ำมันเครื่องตัดหญ้าคือมาขิวแท้อ้าย อืม เสียงเครื่องตัดหญ้าสิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า แฟนพัชชาเพิ่นตัดหญ้าให้งัว เสียงก็สิดังจักหน่อยเนาะ การเข้าช่อแม่บายศรีของพัชชาเนาะอ่ะเปียตัวนี้ครบเก้าแล้วพี่น้องจ๋าพัชชาเฮ็ดแค่เก้าบ่เฮ็ดยาวเด้อค่ะการเข้าช่อแม่บายศรีของพัชชาใส่สเตปเปอร์สองอันคือเก่าคือเดิมพี่น้องจ๋าอันนี้มันเป็นความถนัดส่วนตัวไผสิเอาไปเฮ็ดตามก็ได้บ่ไปเฮ็ดตามก็บ่เป็นหยังหั้นนะพี่น้องจ๋า ใบตองพัชชาแยกเป็นสองขนาดค่ะ มีขนาดใหญ่และก็ขนาดเล็กเนาะค่ะ เวลาเข้าช่อนะ พี่น้องอาจสิเบื่อเนาะเบิ่งแต่เข้าช่อบายศรี ถ้าเป็นข้อยนี่ข้อยสิเรียนเอาให้มันเก่งพุ่นได้พี่น้องเอ้ยตะกี้นะมันบ่ได้มีช่องใดมาสอนคักปานนี้ใดพี่น้องว่าเพิ่นเรียนใน YouTube กา บ่ได้บอกคักปานนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องหลายๆคนก็น่าสิฮู้เนาะถ้าติดตามจาก YouTube มาก็สิฮู้ว่า YouTube เพิ่นก็สอนไปก็บ่ได้ละเอียดละออหั้นนะ แต่พัชชาสอนนี่พัชชาคิดเองดอกว่าคิดว่าน่าจะเข้าใจง่ายหั้นนะพี่น้อง <laughs> จักแม่นบ่แม่นคิดเองเออเอง เพราะว่าเฮาเว้าเป็นภาษาแบบบ้านๆของเฮาแล้วก็ สอนแบบบ้านๆเลยนะพี่น้องจ๋าสิเว้าแล้วก็ว่าสอนแบบ รวบๆบ่ได้มีวิธีรีตองว่ามาวัด จักนิ้วจักเซนหั้นนะพี่น้องจ๋าเนาะ สำคัญที่สุดเลยในการเข้าช่อบายศรีนี่คือหยังเนาะอืม สำหรับคนอื่นบ่ฮู้แต่สำหรับพัชชานะพี่น้องจ๋าสำคัญที่สุดเลยก็คือว่า ใบตองเด้อพี่น้องเด้อใบตองใบตองเจ้านี่ต้อง ยาวถ้าใบตองบ่ยาวนี่ยากเข้าช่อบายศรีนี่เขาบอกเลยสิให้แน่นสิให้อวบนี่ยากยากแฮงเนาะ เมื่อพัชชาเว้าพี่น้องจ๋าใครสนใจสเตปเปอร์ปากกว้างก็สั่งได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าสเตปเปอร์ปากกว้างไซดีแท้ไซดีว่าเด้อพี่น้องเด้อสองร้อยห้าสิบส่งฟรีเก็บปลายทางพี่น้องทาง YouTube สามารถโทรมาสั่งได้ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่เนาะพี่น้องเนาะศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่พี่น้องจ๋าเด้อผู้ใดทักข้อความพัชชามายามาแล้วไม่อ่านให้ โทรมาเบอร์โทรนี้เลยค่ะ นี่จ้ะ ผ้านุ่งนี่พัชชาก็จะเอาขึ้นสูงพี่น้องคลิปนี้จะยาวจักหน่อยเอาขึ้นสูงเนาะจ้ะแล้วก็ใส่สเตปเปอร์เย็บอย่าเย็บขึ้นสูงเย็บต่ำๆเย็บด้านหลังนะพี่น้องอย่าเย็บขึ้นสูงถ้าเย็บขึ้นสูงนะใบตองจะลังนะคะ ใบตองจะลังจ้ะ ใบตองแตก แตกนะที่จริงใบตองแตกให้เอาทิ่มเด้อพี่น้องเด้อต้องค่อยฝืนได้นี่ ค่อยฝืนเพราะว่าค่อยสิตัดทิ่มส่วนนี้ <laughs> อืม เรียงมาเลยจ้ะ คลิปนี้กับสิยาวจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะคะ ใบตองพัชชาแซ่น้ำกะยากรอบ บ่แซ่ก็บ่ได้พี่น้องมื้อนี้ลมครึ้มคือฝนสิตกเบิดมื้อ ถ้าใบตองเฮายาวนะแน่นอนงานเฮาแน่นแน่นอนจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าใบตองสั้นนี่โอ้ยโอกาสจะแน่นนี่ยากเลยค่ะ แล้วบัดนี้ใบตองยาวๆก็หายากได้พี่น้องเอ้ยเดือนห้าเดือนสี่เดือนห้านี่โอ้ยเจ้าเอ้ย ให้เจ้าหาเขาไปรูดบัดนี้บ่ได้หาง่ายๆว่าพื้นใบตองยาวก็ได้นี่จ้ะ การเฮาเรียงนิ้วบายศรีก็สำคัญ บางคนเรียงนิ้วบายศรีต่ำเฮ็ดให้นิ้วบายศรีเป็นฟันปลาบ่ตรงหรือว่าบ่ซื่อกันเพียงกันนะนี่อันนี้มันสิสวยมาแนวนี้พี่น้องจ๋าเรียงนี่พัชชาจะเรียงเลยนี่จ้ะเวลาเรียงให้ดอกพุดนี่เสมอกันเลยจ้ะให้เสมอกันเลยเวลาเฮาเข้าช่อมาเพิ่นสิต่ำลงกว่ากันนิดนึงจ้ะให้ขึ้นสูงๆนิดนึงดอกพุดบ่ให้ต่ำนี่ให้สูงท่อกันกับตัวนี้ตัวนี้ก็ให้สูงท่อตัวนี้ตัวนี้ก็ให้สูงท่อตัวนี้เป็นแนวนี้นะพี่น้องจ๋าเออให้สูงไปแนวนี้แล้วก็สเตปเปอร์เย็บให้แน่นๆสเตปเปอร์บ่ต้องย่านเปลืองเด้อค่ะคือพัชชาเฮ็ดนี่ขาดทุนบ่ได้ว่าได้พี่น้องเสียหน้าบ่ได้จ้ะ ขาดทุนก็บ่เป็นหยังอืมมาไล่ค่าใบตองค่าไล่ค่าสเต็ปปอกสเต็ปเปอร์ค่าฝีมือบางงานบ่ได้เหลือหยังแต่ก็เป็นความสุขพี่น้องที่เฮาได้เฮ็ดเป็นงานที่เฮามักนะพี่น้องจ๋าเนาะ นี่เฮาช่อก็ได้ต้องแน่นต้องอวบต้องอ้วนแล้วก็ต้องแข็งงานนี่ต้องแน่นแท้ๆได้พี่น้องเอ้ยสิมารวมติริติริอยู่บ่ได้เด้อจ้ะ อืม ใบตองก็อย่ากรอบ การเข้าช่อแม่บายศรีช่อนึงจะให้สวยนี่บ่ได้ง่ายจ้ะแต่ถามว่าเข้าให้เป็นนี่ไผก็เป็นเบิดแต่จะเฮ็ดให้งามนี่บ่ได้แม่นว่างามสุคนพี่น้องจ๋าฝีมือมันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆจ้ะ ส่วนนิ้วใดที่เฮาแดมแล้วเพราะยังบ่ตรงกันเฮาค่อยมาจัดเรียงเอาทีหลังเด้อพี่น้องเด้อให้เข้าช่อไปก่อนจ้ะก็จัดใช้มือจัดเรียงไปนำเห็นบ่ ช่อบายศรีก็สิเริ่มอวบขึ้นอ้วนขึ้นที่สำคัญต้องแข็งแรงค่ะต้องแข็งต้องแน่นค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ดัดพี่น้องตอนยังบ่ได้ดัดให้เบิ่งเลยมันจะตรง สวยลงมาอย่างนี้มันจะไม่เหมือนฟันปลานะคะอันนี้คือยังไม่ดัดต่อไปเราดัดลวดนี่แหละคือสาเหตุที่พัชชาใส่ลวดสองอันเพราะว่า ถ้าช่อใหญ่นะจะแข็งแข็งแล้วเราต้องใส่ลวดสองอันสามอันเพื่อช่วยดามพี่น้องจ๋าถ้าใส่อันเดียวนะมันจะดัดยาก อืมแต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันพี่น้องจ๋าแล้วแต่เลยแต่พัชชานะ ใส่สองค่ะนี่ค่ะ เห็นปะ นิ้วบายศรี แข็งอวบอ้วนงามบ่จ๊ะ วันนี้คุณแม่ก็ถามว่าแม่ต้องเอาดอกไม้อะไรแซมพัชชาก็เลยว่าอย่าเพิ่งคิดเรื่องแซมไปประกอบแล้วถ้าสวยบ่ต้องแซมดอกไม้เลยค่ะ เนาะเอามาให้เบิ่งให้ชมพี่น้องจ๋าหากชื่นชอบในผลงานก็ฝากกดแชร์พัชชาหน่อยเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า